สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้เราก็มีเรื่องราวจากทางเพจอาเซียนสกายไลน์มาให้ทุกท่านได้ฟังกันอีกแล้วนะครับโดยทางเพจเนี่ยเขาก็ได้โพสต์รูปภาพแล้วก็ข้อความเอาไว้ว่าการแต่งกายแบบดั้งเดิมของกองทัพเขมรหรือว่านครอังกอร์กองทัพที่แข็งแกร่งที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในคริสตศตวรรษที่ เก้าถึงสิบสอง ประเทศกัมพูชาซึ่งรูปภาพที่เขาได้โพสต์เอาไว้ก็จะเป็นรูปภาพของกองทัพเขมรนะครับที่เขาก็ใช้ เอ ไอ แปลงรูปภาพแกะสลักกองทัพเขมรให้ออกมาเป็นรูปภาพเสมือนจริงซึ่งในกำแพงนครวัดนะครับก็จะมีรูปภาพของกองทัพอีกหลายกองทัพด้วยกันนะครับซึ่งก็จะมีกองทัพละโวของไทยกองทัพฮั่นของจีนกองทัพสยามของไทยกองทัพจามปาของเวียดนามแล้วก็กองทัพอังกอร์ของกัมพูชานั่นเองนะครับซึ่งหลังจากที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปนะครับก็ได้มีประชาชนชาวอาเซียนมากมายเลยนะครับได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นไว้เป็นจำนวนมากเลยนะครับวันนี้เราจึงได้หยิบยกคอมเมนต์ของชาวอาเซียนมาให้ทุกท่านได้ฟังกันนะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มมาจากคอมเมนต์ของชาวอาเซียนท่านแรกกันก่อนเลยนะครับโดยท่านนี้เป็นชาวกัมพูชาโดยเขาก็ได้เข้ามากล่าวไว้ว่านักรบเขมรนั้นนำความภาคภูมิใจอันยิ่งใหญ่มาสู่กัมพูชาจากคอมเมนต์ดังกล่าวนะครับก็ได้มีชาวเน็ตอีกท่านได้เข้ามาตอบกลับไว้ด้วยนะครับว่าน่าภูมิใจมากเสื้อผ้าก็ไม่มีใส่คอมเมนต์ท่านต่อมามากล่าวแบบประชดประชันเอาไว้ว่าสวยงามสมกับเป็นต้นแบบต้นตระกูลของมวลมนุษยชาติอย่างแท้จริงครับคอมเมนต์ท่านต่อมาครับดูเหมือนว่าจะเป็นปูนซีเมนต์หล่อใส่พิมพ์แล้วก็เอามาแปะผนังหินทรายทำขึ้นมาใหม่ให้ดูมีความหมายเชิงบวกว่านี่นะคือกองทัพอันเกรียงไกรของวีรบุรุษชนเผ่ากะมีคอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวกัมพูชานะครับตอนนั้นนะยังไม่มีประเทศไทยประเทศไทยนะยังไม่เกิดตอนนั้นคนไทยยังอาศัยอยู่ในยูนานประเทศจีนคอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าประเทศอื่นนะเขาคิดแค่เรื่องพัฒนาไปข้างหน้าส่วนเขมรมันอยู่แต่ในอดีตคอยแต่จะเคลมเอาของชาติอื่นคอมเมนต์ต่อมาไปล้อมากๆเดี๋ยวเขาก็แอบไปลบภาพหรอกครับ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า คอมเมนต์ท่านต่อมามาตั้งคำถามเอาไว้ว่าเชือกที่ผูกกับตัวแล้วก็ที่คอมีไว้ทำไมครับ คอมเมนต์ต่อมาจะโดนถอดออกจากมรดกโลกเมื่อไหร่นาะ คอมเมนต์ท่านต่อมาเป็นชาวเวียดนามนะครับโดยท่านนี้ได้มากล่าวไว้ว่ากองทัพไดเวียดนะเอาชนะมาแล้วห้าครั้งโอเค คอมเมนต์ชาวอาเซียนท่านต่อมาครับฉันอยากรู้ความจริงว่าทำไมพวกเขาถึงมีเชือกคล้องคอของพวกเขา คอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวเวียดนามนะครับพวกเขานะก็ยังเป็นชนพื้นเมืองจนมาถึงทุกวันนี้คอมเมนต์ต่อมากล่าวเวนซันว่าอย่าแกล้งประเทศต้นกำเนิด <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า คอมเมนต์ต่อมาคนที่ขี่ช้างด้านบนเป็นใครกันนะคอมเมนต์ท่านต่อมาครับเสียดายเขมรสมัยใหม่ไม่ยอมแต่งตัวตามนี้เพื่อเทิดทูนบรรพบุรุษคงอายและก็ดูชุดซิเอาเชือกมาผูกติดๆกันแถวหน้าไปทางไหนแถวหลังก็ต้องตามไปอย่างเดียวแถวหน้าตุยแถวหลังก็ตุยตาม คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวไว้ว่า กองทัพอันเกรียงไกรต้นตำรับของชาวโลก คอมเมนต์ชาวอาเซียนท่านต่อมาเขมรแพ้ทุกสงคราม ตามที่โจตากวนนักการทูตชาวจีนมาเยี่ยมอังกอร์เมื่อ แปดร้อย ปีก่อน ทหารชาวอังกอร์กล่าวว่าได้รับการเกณฑ์จากคนเถื่อนแล้วก็พลเรือนที่ไม่มีประสบการณ์ในการต่อสู้ นั่นก็คือเหตุผลว่าทำไมพวกเขาถึงแพ้เสมอ คอมเมนต์ชาวอาเซียนท่านถัดมา มันเป็นศิลปะการต่อสู้ของอินเดีย คอมเมนต์ท่านต่อมาครับ เอาละ นั่นนะคือเขมร กัมพูชา คอมเมนต์ต่อมากล่าวไว้ว่า ขนาด เอ ไอ เนี่ยยังรู้ คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวไว้ว่า ที่ตลกนะก็คือคนเขมรเข้าใจว่าเชือกนะก็คือเครื่องแบบ คอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวเวียดนามนะครับ เขมรโจมตีอาณาเขตของอาณาจักรไดเวียดในช่วงราชวงศ์ลีห้าครั้ง และก็ถูกไดเวียดบดขยี้ทั้งห้าครั้ง มีบางครั้งที่ไดเวียดต้องการเพียงกองกำลังทหารรักษาการที่มีอยู่ โดยไม่ต้องระดมกองกำลังจากจังหวัดอื่นเพื่อที่จะสามารถเอาชนะชาวเขมรออกไปได้ คอมเมนต์ท่านต่อมาครับ เสื้อผ้ารองเท้าชุดเกราะก็ยังไม่มีใส่เลย แข็งแกร่งวสานคอมเมนต์ต่อมากล่าวไว้สั้นๆว่าผู้สร้างตัวจริงของอังกอร์วัด คอมเมนต์ท่านต่อมาครับ เมื่อไหร่จะหลุดพ้นจากกำแพงสักที ใครสลักไว้ก็ไม่รู้ คอมเมนต์ต่อมากล่าวไว้ว่า แข็งแกร่งที่สุดใน Southeast Asia เลยเหรอ อย่างมั่นเลยอะ ขอโทษนะ เธอจะทำให้ฉันหยุดหมั่นไส้สักวันไม่ได้เหรอ มีดีก็ให้ชาวต่างชาติเขาเข้าชม ไม่ใช่ชมตัวเองแล้วให้ชาวต่างชาติเขาคลื่นไส้ จากคอมเมนต์ดังกล่าวก็ยังได้มีอีกท่านได้เข้ามาตอบกลับไว้ด้วยนะครับว่า เพลียกับมันจริงๆ หลายเรื่องละ ฮ่าฮ่าฮ่า คอมเมนต์ท่านต่อมามากล่าวแบบประชดประชันเอาไว้ว่า ชนชาติที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในกาแล็กซีทางช้างเผือก คอมเมนต์ท่านต่อมาครับ จากนั้นกองทัพที่แข็งแกร่งที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของกองทัพอยุธยาจนถึงอาณาจักรรัตนโกสินทร์รวมทั้งสิ้น สี่ร้อยสามสิบสอง ปี หลังจากนั้นก็กลายเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศสไปอีก เก้าสิบ ปี จากคอมเมนต์ดังกล่าวนะครับ ก็ได้มีอีกท่านได้เข้ามาตอบกลับเอาไว้ด้วยนะครับว่า แล้วหลังจากนั้นนะพวกเขาก็เป็นของจีนต่อ ฮ่าฮ่าฮ่า คอมเมนต์ท่านต่อมาครับชุดของเขมรดั้งเดิมนะเป็นแบบนี้ตามบันทึกของชาวจีนแล้วก็ชาวตะวันตก คอมเมนต์ต่อมากล่าวไว้สั้นๆว่า นี่แหละกัมพูชา ร้อยเปอร์เซ็นต์ คอมเมนต์ต่อมาในภาวะที่มีแต่เรื่องเครียดๆก็มีแต่น้องเมนนี่แหละที่ทำให้หัวเราะได้ คอมเมนต์ต่อมาครับเขมรจะยึดแต่กำแพงเก่าๆ ประเทศก็จะย่ำแต่เรื่องเก่าๆ ไม่พัฒนาไปไหนได้เลย คอมเมนต์ชาวอาเซียนท่านถัดมาช่างคิดมาก พวกเขานมัดตัวเองไว้ล่วงหน้าสำหรับปรมาจารย์อาณานิคมสยามของพวกเขา ฮ่าฮ่าฮ่า คอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวเวียดนามนะครับโอเคลูกหลานของพลพตต้องเป็นแบบนั้นจากคอมเมนต์ดังกล่าวก็ได้มีอีกท่านได้เข้ามาตอบกลับไว้ด้วยนะครับว่าอย่าได้ดูถูกชาติมหาอำนาจแห่งกาแล็กซี่ทางช้างเผือกคอมเมนต์ท่านต่อมาครับพวกเขาน่ะคงจะรบเก่งมากสังเกตได้จากมวยโบกตอน่าเกรงขามมากเต้นท่าประหลาดดูน่ากลัวปะทะกันนิดๆหน่อยๆแต่พอเป็นพิธีคอมเมนต์ท่านต่อมาครับเหม็นยอมรับความจริงครับเชื่อผมและก็เอามาดัดแปลงให้ทันสมัยชุดของทุกชาตินั้นมีเสน่ห์ในตัวของมันคอมเมนต์ท่านต่อมาเป็นชาวเวียดนามนะครับโดยท่านนี้ได้มากล่าวไว้ว่าเขมรพยายามข่มด้วยกำแพงแต่ถึงทุกวันนี้นะพวกเขาก็ยังไม่สามารถทำเช่นเดียวกันได้อย่าพยายามในสิ่งที่ไม่ใช่ของคุณเลยเขมรจากคอมเมนต์ดังกล่าวก็ได้มีชาวกัมพูชาได้เข้ามาตอบกลับเอาไว้นะครับว่าทำไมทำไมถึงไม่ศึกษาประวัติศาสตร์ของพวกเราทำไมพวกเราถึงไม่สามารถแสดงให้โลกเห็นได้ประเทศของคุณนะไม่มีประวัติศาสตร์หรอคอมเมนต์ชาวอาเซียนท่านถัดมากล่าวไว้ว่านี่นะแข็งแกร่งที่สุดแล้วใช่ไหมฉันแค่สงสัยนะและคอมเมนต์สุดท้ายของวันนี้นะครับโดยท่านนี้เป็นชาวเวียดนามนะครับโดยเขาก็ได้เข้ามากล่าวไว้ว่าแข็งแกร่งที่สุดแต่ว่าแพ้ไดเวียดถึงห้าครั้งในราชวงศ์ลีและนี่ก็คือคอมเมนต์ของชาวอาเซียนบางส่วนนะครับที่เราได้หยิบยกมาให้ทุกท่านได้ฟังกันหากว่าทุกท่านชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปต่อไปจากทางช่องของเราด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไป